ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงค่ะไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่แค่ในโลกของเรานะคะนอกโลกก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกันเราได้ยินได้ฟังอ่านข่าวติดตามข่าวกันมาเยอะแยะมากมายถึงความเปลี่ยนแปลงของดวงดาวต่างๆนะคะแล้วก็สิ่งที่อยู่ในโลกของเรามันก็เปลี่ยนแปลงให้เห็นเห็นแม้แต่ภายในโลกก็เปลี่ยนแปลงให้เราเห็นเห็นออกมาในลักษณะของภูเขาไฟระเบิดเนี่ยไงใช่ไหมคะ ข้างในมันยังปะทุมันยังร้อนมันยังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติของโลกที่มันต้องเปลี่ยนแปลง การมองเห็นความเปลี่ยนแปลงด้านนอกมันทำให้เราตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงว่าแม้แต่จิตใจคนก็เถอะมันก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะวันนี้โอ้ป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่มันเห็นชัดๆเห็นจะๆแล้วก็ชวนให้มนุษย์อย่างเราทั้งหลายเนี่ยไม่ไปก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นไม่ไปเร่งปฏิกิริยาให้โลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น เรื่องนี้มาจากนักปีนเขาชาวอังกฤษวัย 49 ปีเขาชื่อเคนตันคูนะคะปีนเขาเอเวอเรสต์ยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยมา 17 ครั้งแล้วค่ะซึ่งเราก็รู้แล้วว่า เขาเอเวอเรสต์ยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกนะคะ แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่าในขณะที่เขากำลังปีนขึ้นสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยเทือกเขาก่อนหน้านี้เนี่ยมันเห็นโขดหินไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแต่ในณปัจจุบันเนี่ยมันแสดงตัวให้เห็นแล้วว่ามันมีโขดหินปกติมันจะมีแต่หิมะปกคลุมใช่ไหมคะ นั่นหมายถึงว่าหิมะมันละลาย อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องของสภาพภูมิอากาศนะคะซึ่งทางนักวิทยาศาสตร์ด้านสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็อธิบายว่าตอนนี้อุณหภูมิของโลกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 0.74 องศาเซลเซียสในช่วง100 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าความร้อนทั่วเทือกเขาหิมาลัย นั่นหมายถึงว่ารวมถึงยอดเขาเอเวอเรสต์ด้วยเนี่ยนะคะมันกลับมากกว่าค่าเฉลี่ยของโลก อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นมากกว่าค่าเฉลี่ยของโลก น่าตกใจนะคะแม้แต่บนที่เย็นๆบนที่สูงๆเนี่ยปรากฏว่าอุณหภูมิมันสูงเพิ่มขึ้นกว่าบนพื้นราบซะด้วยซ้ำไป แล้วก็ส่วนเรื่องด้านของหน่วยงานรัฐหลายแห่งนะคะก็ออกมาบอกตรงกันว่าอุณหภูมิเฉลี่ยในเนปาลนั้นนะคะเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉลี่ยเนี่ย 0.06 องศาเซลเซียส ส่วนหนึ่งมันมาจากสภาพภูมิศาสตร์ที่อยู่ระหว่างจีนกับอินเดียเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่ก่อมลพิษมากที่สุดในโลก จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วโลกมันเปลี่ยนแปลงอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงแต่ มนุษย์เรานี่แหละ ทำให้การเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น ก็เลยชวนมาดูกันเรื่องนี้ว่า เรา เป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่ช่วยให้โลกเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นนั่นก็คือการก่อมลพิษมลภาวะนั่นเองมันเร่งปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงของโลกเร็วขึ้น มันจะอยู่ยากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็มาชวนให้ตระหนักถึงการที่จะดูแลสภาพแวดล้อมให้มันยังคงอยู่กับเราได้นานต่ออายุให้มันนานๆเราจะไม่เป็นคนที่ช่วยเร่งปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้นะคะวันนี้โอ้ป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะ